ได้แล้ว ที่นอนใหม่ เตียงใหม่ <laughs> เตียงใหม่ เก่ามาจากข้างนอก ถึงจะไม่หรูหราแต่ก็เป็นไม้สักนะคะ ไม้สักเก่า ไม้สักโบราณ <laughs> สบาย โอ้ย แล้วเราก็จะได้นี่ เห็นไปถึงหน้าบ้านเลยใครเข้าใครออก สบายมาก เตียงสูง ใช่เลยที่ต้องการ <laughs> เย็นสบาย อ่ะทำไมมันไม่เย็นนะ เราเปิดเท่าไหร่แล้วเนี่ย 25อ่ะเพิ่ม เดี๋ยวค่อยลด 23 เดี๋ยวค่อยลดโอ้สบายมาก <sighs> โอเคค่ะเพื่อนๆสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ เย็นๆอยู่ในห้อง <laughs>